สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูต้นไม้ที่บ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ดอกออกเยอะมากเลย ออกหลายต้นแล้วนะคะ สวยไหมคะ ที่บ้านนะคะ เน้นปลูกเฟื่องฟ้านะคะ มีหลากหลายสีเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งไปถอยมาอีก2ต้นนะคะ ต้นใหม่นะคะ คือต้นนี้ค่ะ เพิ่งได้มา2วันที่แล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นดอกสีส้มกับดอกสีบานเย็นนะคะ ที่เห็นอยู่นะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ แล้วก็อันนี้นะ นี่จ้า ต้นนี้ยังไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่นะคะ แต่ต้นอื่นๆนะเขาดอกออกกันหมดละ นี่นะคะ สีส้มนะคะต้นนี้ ดอกออกเยอะเลย นี่นะคะ ต้นนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ ส่วนใหญ่เป็นสีบานเย็นนะคะ สนใจทัก Facebook นะคะ บุญชูเถิงคำได้นะคะ พ่อเป็นคนปลูกนะคะ สนใจติดต่อได้เลยจ้า ที่ต้องมารีบถ่ายก่อนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าจะมารับต้นไม้แล้วนะคะ ประมาณ 17-18 ต้นเนี่ยค่ะ ก็เลยต้องมาถ่ายก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหลอมแหลมนะคะ มันก็จะไม่สวย แล้วก็ วันศุกร์มีอีกเจ้าหนึ่งนะคะ มาเอาต้นไม้เหมือนกัน เจ้านั้นก็ประมาณอีก10กว่าต้นนะคะ คืออาทิตย์นี้มีลูกค้าเข้า2คนนะคะ เขามาเอาทีนึงก็ประมาณ10กว่าต้นนะคะ บางเจ้าก็20แบบ มันดูเยอะๆอะค่ะ พ่อพี่นะคะคือเลือกมาแล้วนะ เลือกมาจากสวนแล้วมาดูแลใส่ใจแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รับรองซื้อไปนะคะ พร้อมสวยนะคะ เราดูแลใส่ใจทุกต้นนะคะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำอย่างดีนะคะเร่งดอกเร่งใบนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ ดอกยังไม่บานเท่าไหร่นะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นพุ่มๆนะคะ นี่ก็เป็นพุ่มๆนะคะ ยังไม่มีดอกขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นสูงหน่อยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแนวต้นใหญ่ ต้นนี้ที่จริงนะคะ เหมือนจะไม่รอดแล้วนะคะ ตอนที่ซื้อมานะ เพราะว่าทำยังไงก็ไม่มีดอกไม่มีใบนะคะ แล้วจู่ๆเราก็แบบ เอ้ย เอ้าน้องเหมือนจะมีชีวิตฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะ ก็เลยต้องบำรุงอย่างดีนะคะ ดูแลนะคะ รากน้ำต้นไม้อย่างดีนะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้เหมือนหมวกเลย นี่นะคะ เป็นพุ่มสวยนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้สูงนะคะ คนเนี่ย พี่สูง 150 อ่ะ พี่สามารถเข้าไปยืนได้ในนี้เลยนะ เห็นปะ โดยหัวไม่ชนด้วยนะคะ อันนี้หลายสีหน่อยนะคะ ต้นนี้สวยนะ มีบานเย็น มีแดง มีส้ม มีขาวนะคะ แล้วก็มีชมพูอ่อนๆด้วย นี่ค่ะชมพูอ่อนๆชมพูขาวนะคะ นี่ ต้นนี้ก็สวยนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ ไปโซนอื่น เดี๋ยวไปด้านหน้ากันนะ นี่นะคะ นี่เจ้าของ นี่นะคะ เช้ามาก็รดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็เย็นก็ดูแลอีกหนึ่งรอบนะคะ ต้นนี้จะเป็นทรงนี้นะ ทรง NA นะคะ เป็นต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่ตั้งกระถางด้านนี้ก่อนนะคะ เหมือนจะเป็นต้นชงนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะ แต่ลำต้นใหญ่นะคะ กระถางก็ใหญ่นะคะ อันนี้ต้นสีส้มนะคะ เล็กๆน่ารักน่ารัก นี่ค่ะ นี่ก็ต้นชงได้นะคะ ต้นนี้ดอกสีชมพูนะคะ อันนี้ม่วงเจริญนะคะ อันนี้รู้จักนะคะ ม่วงเจริญนะคะ ม่วงเจริญมี2ต้นนะคะ ก็จะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ สวยนะคะ เวลาเขาออกดอกเขาจะเต็มตรงนี้เลยนะ เต็มตรงกอนี้นะคะ เต็มเลย สีม่วงนะคะ สีชมพูก็เช่นกัน สีชมพูไม่แน่ใจว่าเรียกชื่อต้นอะไรนะคะ แต่น้องมีดอกเป็นสีชมพูนะคะ เรามาดูโซนด้านหลังกันค่ะ อันนี้ ดอกเริ่มออกแล้วนะคะ สีบานเย็นแน่ๆเลย อันนี้ก็สีบานเย็นนะคะ นี่ 3ต้นนี้น่าจะเหมือนพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า อันนี้จะเป็นต้นแบบนี้นะ พากันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ สีขาวค่ะ นี่ อันนี้หลายสีนะคะ ส้มแดงบานเย็นชมพูนะคะ แล้วก็มีขาวด้วยค่ะ ต้นนี้จะเป็นแบบนี้นะ สีบานเย็นนะจ๊ะ นี่ก็สีบานเย็นนะคะ
Yeah.
แล้วก็มีต้นเล็กๆด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้นเล็กๆเรามีเยอะอยู่นะคะ สนใจติดต่อทัก Facebook คุณชูได้นะคะ ต้นนี้ก็ต้นเล็กนะคะ สวยด้วยอันนี้ นี่นะคะ นี่จ้ะ นี่ก็ต้นเล็กๆนะคะ ส้มนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นใหญ่นะ สูงเลยแหละ สูงเลย แบบนี้นะคะ นี่ นี่ก็ทรงหมวกเหมือนกันนะคะ มีหลายสีต้นใหญ่นะคะ มีหลายสีนะคะ ไปค่ะ ไปดูโซนหน้ากันนะ นี่เป็นต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆก็มีเท่านี้นะ อันนี้ก็เป็นต้น ทรงโค้งๆนะคะ โค้งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกสีส้มนะคะ นี่ก็ดอกสีส้มนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็สวยมาก ดูสิ สวยจริงๆนะ เดี๋ยวพาดูรอบๆเลยนะคะ สวยจริงอะไรจริงนะคะอันนี้ นี่ค่ะ แล้วก็มาต้นนี้ ต้นนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ไปชนกิ่งเขาไม่ได้นะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ รู้สึกจะมีสองสีนะคะ ชมพูออกส้มแล้วก็บานเย็นนะคะต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้เป็นแบบนี้นะ ต้นนี้ถ่ายแล้วสินะ ถ่ายแล้วนะ แล้วก็ต้นสูง ต้นนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ต้นสูงนะ แล้วก็มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ดอกอยู่ทางด้านนี้นะคะ โชว์ได้ด้านเดียวนะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ส่วนยังไงนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ทักได้นะคะที่ Facebook นะคะ บุญชูเถื่อนคำค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ